เสร็จแล้ว ไม่จะกระโดดนะไม่กระโดด จะกินขนมก็ไปเอาเป็ดมาให้แม่ อย่า อย่า อย่ามาทำแบบนั้น เออ เอาเป็ดมา เออ นั่งลง เก่งมาก สวัสดีค่ะ เออ รอ รอแป๊บหนึ่ง รอก่อน อย่า เออ อย่ารอ ยัง อดใจไม่ไหวเลยเหรอ ใจร่มๆ ใจเย็นๆ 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 อ้าว อืม รอก่อน รอ รอ เออ อ่ะ เสร็จแล้วไปนอนได้ เข้าใจเปล่า นะ เงยหน้าขึ้น อ่ะ ไปนอนได้ โอเค <laughs> อะไร ขัดใจอะไรวะแม่โอ๋ก็ได้ยินเสียง คือทัดฮึดนัดลงมาดู หันหน้ามาดูอีกทีโห อะไรเนี่ย ทำไม ขัดใจอะไร แม่ให้น้อยหรือยังไง แม่ให้หนมน้อยเหรอ ฮะ แล้วขยับหน่อย อึ๊บ ฮะ ทำไม ขัดใจเหรอ แม่ให้ขนมน้อยเหรอ เหรอ ฟึดฟัดฟึดฟัดเลยเหรอ ไม่ใช่แล้ว พอแล้วแค่นั้นแหละ เดี๋ยวป้ามาพาเพลินก็ถ่ายอีก แล้วไหนแม่อาบน้ำออกมาพาเพลินก็ถ่ายอีก วันวันหนึ่งหลายรอบนะ นอนไปนะ ไม่ต้องมอง ไม่ต้องทำศกแบ๊ว นะ โอเค ไม่ต้องไม่พอใจ เออ วันคืนคืนคืนหนึ่งวันวันหนึ่งนี่ลีลาเยอะมาก ฮะ เรี่ยวแรงไม่มีหมด โอ้โห จริงๆ สุดติง สุดติง ฮ่า สุดติงหมาจริง ทำอะไรเนียนๆตรงนั้น ทำไมขาดความอบอุ่น แม่ไม่สนใจ ม้ายังไม่ขึ้นมา ว่างั้น ฮะ ทำไมเนี่ย นี่ถ้าไม่มองนี่ไม่รู้เลยนะว่าไหนหมาอยู่ไหนเนี่ย กลมเกลือเนียนไปหมดเลยนะ โอ้โห เรียกร้องความสนใจเหรอ ฮะ ท่านผู้ชม หมาเรียกร้องความสนใจ นอนไปก่อน เดี๋ยวแม่ปิดคอมลงไปให้นอนนอนทับตัวละ นะ รอก่อนแป๊บหนึ่งนะ ปิดคอมละ ปิดคอมแล้วนะ อย่างงองแงนะ นะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ขอเวลาแป๊บหนึ่ง จากเมื่อกี้นี้ที่มันไปมุดซอกรูนั้นแม่โอหันมาอีกทีเจอแบบนี้ค่ะ น้องเป็นหมาที่นอนได้แบบ สบายมีแบบอาซ่ามีความสุขในการนอนมากไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น ฮะ ไม่หือไม่แบบไม่อะไรอยากจะนอนอยากจะแอะแสะแบะแสะไงก็นอนดูดิ โอ้ย เดี๋ยวป้าก็มานะอ่ะนอนเอาแรงรอป้าใช่ไหม มันอะไรวะ คำรามด้วย ป้าลองไม่สนใจดิ ลองยืนเฉยๆ ไม่ไม่วันนี้จะไม่ถ่ายตอนให้ขนมนะจะถ่ายแค่ว่า พาเพลินมันวนแค่นานๆรอบป้าเป็นไง จะทำยังไง อ่ะไม่สนแล้วเหรอ ทำไงอะทีเนี้ย เขาไม่สนแล้วเขาจะดูหนัง <laughs> ข่ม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  แล้วทำยังไงอะป้าเขาไม่สนใจเขาไม่ให้ทำไง ฮะทำไง ฮะ ทำไงอะทีเนี้ย อ่ะไปไหนแล้วเอาตัวใหม่ ตัวใหม่ อ่ะโอเคสนใจเขาได้ละ <laughs> เขาอุตส่าห์ไปเอาเป็ดมาให้ <laughs> จะดูว่าจะทำยังไงถ้าป่าไม่สนใจไปเปลี่ยนตุ๊กตาเว้ยเอาไหนอะเป็ดนะ
เป็ดอะเป็ดอะเป็ดมาเอาเป็ดมา
เป็ดดิ เอาเป็ดดิเออโอ๊ย
เอาไม่กินใช่ไหมเออ
เอากัดแม่ กัดแม่
เดี๋ยวนี่
นู่นถุงนู้นค่ะเอาเป็ดดิเนี่ยเอาเป็ดให้เขาอะเขาอุตส่าห์ใจอ่อนน่ะ
เป็ดนะเป็ดมา เป็ดเป็ดเหลืองมาก่อน
เอาเป็ดเหลืองก่อน เอาเป็ดเหลืองก่อนลูก
เป็ดเหลืองมาไปเอาเป็ดเหลืองมา
แตกแล้วโอ้ย
เป็ดนู่นเอาเป็ดมานู่น
เอาเป็ดมา
นู่นนู่นเอาเป็ดขึ้นมา
โอ๊ยโอ้ยตายแล้ว
อาเพลิน
โอ๊ย เจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยขอโทษโอ๊ยโอ๊ยไม่ได้แล้วอุ้ยกระดูกหัก
นั่งลง นั่งลง เอาเป็ดนู่นมาหันหลังไปเอาเป็ดมา
อืม กระดูกหักปะวะ โอ้ย
กระโดดใส่
ฮะ
กระโดดใส่
เออเหยียบใต้ซี่โครงเลยอ่ะซี่โครงตรงใต้หน้าอกอ่ะอืม พอน้ำตาไม่ไหลเลย
รอ
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวต้องดูเขียวเขียวหรือหัก
อ้าวร่วง
เอ้ยตายแล้วพาเพลิน
เพลิน
โอ้ยพอแล้ว
ไม่โดด
เออ ยังโมโหป้ามาลงแม่ไม่ได้นะลูก
พอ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 
พอก่อนเลยพอเลยแม่เจ็บแล้วเนี่ย
แม่เจ็บ พอเลยพอเลยไป
เออเออก็เหยียบจิบเมื่อวานก็เหยียบนมวันนี้ก็เหยียบใต้หน้าอก โอ้โห
แดงแล้ว